ปลาเห็ดมิด แสดงว่าเห็ดบ่ออก ไม่มีใครหาเห็ดเลย มีบ่โอ้ นี่ไง มีรถ มีรถ โอ้ใครเจ้าเมื่ออะไรนี่ <laughs> ใครเจ้าสิเมื่ออะไรนี่นั่นใครเจ้ามาแต่สองเจ้าสิเมื่อแล้ว
แต่แกงที่บอก
โอ้ยเพิ่งสิมาบ่ฮู้จักว่าโคกเกิดใส่
บอก
เอา
มันเกิดมาคะ
ไว้ข่อยก็ว่าข่อยสิถามพวกเจ้า
ให้ก่อนก็ว่า
ว่าข่อยว่าข่อยสิจอดถามพวกเจ้าพะนะหัวตะมาคือกัน ทางพุ่นก็ว่าบ่มี ทางพุ่นแหล้วทางเลยมาพุ่นแล้ว
เฮ็ดบ่ออกดอกเฮ็ดออกได้พ่อได้แกง
ว่าบ่มี คนทางเทิงพุ่นก็บ่บ่หลาย คนบ่ค่อยไอ้นั่นมาแต่ทางไหนจ้ะนี่
คนของเข้ามา
ย่างน้ำพ่นกับย่างบ่ทัน
บ่ตางเอาเขามานะ
เอา นิ่งน้อยว่าบ่มีเพิ่นก็ยังได้เก็บอยู่นี่เด้
ในขณะผู้เจ้าได้บ่นะ
โอ้ยนี่แหล้วจำนี่ล่ะ <laughs>
ไป
อ่ามีมีเห็ดมีเห็ดมีเห็ดอยู่
ไปทางพูด ทางไหนไหน
อืมเขาเจ้าเมื่อนั้นเขามาน่ะเพิ่นเอ่อเขามาทางอันนั้นเนาะเพิ่นว่าอันเฮ็ดนั่นแหละอยู่เทิงเทิงเทิงหลังภูว่าซั่นเพิ่นว่านะจะเบิ่งกระตานี่ก็นะ
แม่นจ้ะ
ก็ตาย
เอามีเห็ดมีเห็ดผึ่งแถวนี้เป็นเห็ดผึ่ง
สิไปตาไทยอหย่างอันคำนั้น
ถ่ายถ่ายพอได้เบิ่ง
พูนก็ไปบ้าน คันหลายไปครับเนี่ยถอกพุ่น
อยู่ไสก็จ้ะ
ปั๊มแค่สอง
โอ้ยพุ่น
ยะสู
ฮะ
อยู่โพนทอง
ยะสู
อ๋ออยู่ยโสไปทางทางยโส
เฮ็ดนู้นแต่เก็บมาเล่นซื่อ
อะ อะอันนี้มาแต่ไสก็
โพนทอง
โอ้มาแต่โพนทอง
ทั้งของทั้งผู้
ว่าเป็นบุง
อันนี้บันบุงค่านี่ล่ะจ้าอยู่บัวขาวนี่ล่ะ
เออ
ไปตอนบ่ไปทางใดจ้ะนี่บัดที่นี่
เห็นแตอนเขาเจ้าว่าบ่ค่าก็ได้ดอกจ้า
โอ้จ้าบ่ค่าก็ได้ดอกจ้า
อยู่มันบุงใดมันบุงค่า
อืม
บ่ค่ะก็ได้ดอกจ้า
ไปขี่รถสองแถวเนาะ
จ้ามันหมานมันหมานเด้อจ้ามันหมานเด้อ
ตั้งพี่
ไปจ้าพวกหนูก็สิย่างรออยู่นี่ล่ะ
แล้วก็จะไปรอพ่อได้แกง
ๆมีอยู่